คุยกันก่อนเกมครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับอาร์เซนอลพบกับบาเยิร์นมิวนิกถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามมากๆนะครับ อย่าลืมครับฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball เอาไว้ด้วยนะครับ เรื่องราวการวิเคราะห์เจาะลึกในวงการฟุตบอลติดตามได้ที่ช่องนี้นะครับ รวมไปถึงกับเครื่องดื่มเกลือแร่ New Tower จาก New เจริญฟาร์มาซูติคอลนะครับ1ซองผสมน้ำเย็น 1 แก้วรับประทานได้เลยนะครับกับเครื่องดื่มเกลือแร่ New Tower รวมไปถึงบริษัท AI Striker นะครับ ตอนนี้แบรนด์แรกที่เราเข้ามาคือแบรนด์ Be Quiet นะครับ ใครอยากจะได้ซิงค์น้ำซิงค์ลมพัดลมระบายความร้อนคอมพิวเตอร์เคสหรือว่า power supply นะครับ ก็ฝากเอาไว้กันกับ Be Quiet ความเงียบที่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพแบรนด์คุณภาพจากเยอรมนีนะครับ ตอนนี้เรามีเคสที่ชื่อรุ่นว่า Pure Base 500 DX นะครับ ใครอยากจะลองดูก็ไปหาซื้อกันได้ที่ JIB ที่ Banana Equip ก็มี Pure Base 500 DX จำหน่ายนะครับ รวมไปถึงใครอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Be Quiet ก็ติดต่อเข้ามาที่ Facebook Fanpage ของ AI Striker กันได้เลยนะครับ มาคุยกันเลยนะครับโอ้เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเดินทางมาถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายอาร์เซนอลยังคั่วอยู่ทั้งพรีเมียร์ลีกที่ตอนนี้เป็นจ่าฝูง แล้วก็ต้องมาเล่นกลางสัปดาห์กับเกมสำคัญซะด้วยกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับยอดทีมจากเยอรมนีแต่ว่าตอนนี้ เป็นเสือลำบากเพราะว่าโอ้โหผลงานในลีกนั่นแพ้ติดต่อกันมา 2 เกมแล้วนะครับสำหรับบาเยิร์นมิวนิกไปดูความพร้อมกันหน่อยนะครับอาร์เซนอลตอนนี้ถือว่าสมบูรณ์สุดๆนะครับล่าสุดจูเลียนทิมเบิลกลับมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ได้แล้วนะครับนั่นหมายความว่าอาร์เซนอลตอนนี้ไม่มีผู้เล่นคนไหน เจ็บหรือว่าติดโทษแบนเลยนะครับทุกคนพร้อมจะลงทั้งหมดก็อยู่ที่เอาว่าตอนนี้ 11 คนแรกของอาร์เซนอลตัวจริงเนี่ยเป็นใครนี่ผมก็ยังติดอยู่บางตำแหน่งนะครับเอาแน่นอนประตูไล่ไปก่อนดาวิดรายาแน่ๆแนวรับเนี่ย แบ็คขวาก็เป็นเบนไวท์คู่เซนเตอร์ก็แน่นอนละครับเป็นทางด้านของ ซาลิบากับกาเบรียลแบ็คซ้ายนัดที่ผ่านมาเนี่ยให้ซินเชนโก้เล่นแต่ก็ เบียดกันซินเชนโก้ทูมิยาสึอาจจะรวมไปถึงคีวีออด้วยซ้ำไปนะครับ3คนเบียดกันอยู่ตรงกลางแน่นอนจอร์จินโยเล่นกลางรับแล้วก็เบอร์ 8 เป็นเดคแคนไรส์ตุรุกเป็นโอเดกาดขณะที่ หน้าเป้าก็น่าจะให้ไคฮาแวร์ตเล่นนะครับทางขวาบุคุโยซาก้าก็เหลือทางซ้ายแหละที่ช่วงหลังมีกาเบรียลเชซุสเล่นก็เบียดกันกับทางด้านของ กาเบรียลมาติเนลลี่ตรงนี้ต้องดูว่าเกมสำคัญแบบนี้ อาร์เตต้าจะใช้ใครลงสนามนะครับมาเจอกับบาเยิร์นมิวนิกที่แพ้มา2เกมติดอย่างที่เรียนไปแล้วก็นัดที่แล้วในเกมลีกนั่นพักคู่เซนเตอร์เลยนะครับคู่ปากหลังตัวกลางตัวจริงที่น่าจะลงแน่ๆในเกมนี้คือเอริกไดเออร์ ที่จะเล่นปากหลังตัวกลางร่วมกับมาเทียสเดลิกนั่นได้พักนะครับก็ เตรียมลงกับอาร์เซนอลนั่นแหละแล้วผู้เล่นที่เจ็บไม่สมบูรณ์ในเกมฟุตบอลลีกก็เดินทางมาไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูอย่างมาเดลนอยเออร์รวมไปถึงตรงกลางอย่างเจ้าหนูดาวรุ่งอย่างพาฟโลวิชสองคนนี้ก็ต้องลุ้นว่าจะลงสนามได้ไหมนะครับมาเดลนอยเออร์ก็ไม่ได้เล่นเกมลีกมาประมาณ2เกมในช่วงหลังก็ ต้องดูว่าถ้าฟิตพร้อมก็จะเป็นมือหนึ่งขณะที่แบ็คขวาก็ให้โจซัวคิมิชมาเล่นนะครับแบ็คซ้ายเป็นอัลฟอนโซเดวิสตรงกลางเนี่ยกอเลสกายืนแน่ๆหนึ่งต้องดูอีกคนหนึ่งว่าจะเป็นใครครับพาฟโลวิชจะพร้อมไหมขณะที่ตัวรุกด้านบน3คนเนี่ยนำมาโดยโทมัสมูลเลอร์เป็นตัวรุกนะครับแล้วก็ ขนาบข้างก็มีทั้งแซกกานาบรีรวมไปถึงเจมามูเซียล่าหน้าเป้าแน่นอนละครับเป็นแฮร์รี่เคนนะครับการเจอกันของทั้ง2ทีมนี้เนี่ยช่วงหลังเจอกันก็เป็นเกมนัดกระชับมิตรที่อาร์เซนอลก็ทำได้ดีนะครับแต่ว่าถ้านับกันในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยแน่นอนแหละในแชมเปี้ยนส์ลีกย้อนกลับไป 6-7 ปีที่แล้วเนี่ยอาร์เซนอลเจอบาเยิร์น3เกมหลังนี่โดนนัดละ5ลูกเลยนะครับนั่นก็ถือว่าเป็นช่วงที่บาเยิร์นกำลังแข็งแกร่งแต่ว่าก็มาเจอกันในช่วงนี้เนี่ยมันต่างกันเลยนะครับอาร์เซนอลกำลังมั่นใจกำลังเล่นได้อย่างแข็งแกร่งส่วนบาเยิร์นก็ความมั่นใจไม่มีแล้วก็ในบุนเดสลีกาเองก็น่าจะพลาดแชมป์แล้วแหละในฤดูกาลนี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่ยังประมาทบาเยิร์นไม่ได้ก็คือเรื่องของประสบการณ์ของผู้เล่นการที่พวกเขามาเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกก็เหมือนกับว่าเป็นอีกถ้วยหนึ่งดังนั้นความเครียดหรือว่าความกดดันในเกมบุนเดสลีกาที่พวกเขาโดนเลเวอร์คูเซ่นเตรียมที่จะผงาดคว้าแชมป์ไปเนี่ย ถูกโยนทิ้งไปในเกมนี้แน่นะครับพวกเขาก็จะมาโฟกัสมามีสมาธิในเกมนี้ก็อยู่ที่ เรื่องของฝีเท้าแหละว่าผู้เล่นที่บาเยิร์นใช้อยู่ตอนนี้หลายๆคนที่ก็ถือว่าถามว่าฝีเท้าอยู่ในช่วงยอดเยี่ยมไหมก็ไม่ยอดเยี่ยมนะครับไล่ตั้งแต่ประตูอย่างนอยเออร์เอริกไดเออร์ก็ไม่ใช่ว่าอยู่ในฟอร์มที่ดีเท่าไหร่โกเลสกาโทมัสมูลเลอร์พวกนี้ที่จะเป็นแกนหลักในเกมนี้ถามว่าอยู่ในฟอร์มที่ดีไหมบอกเลยว่าไม่ใช่นะครับถ้าเทียบกับเกมของอาร์เซนอลทุกคนอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจความอันตรายของบาเยิร์นแน่นอนละครับตัวที่เข้าทำเกมรุกความสามารถเฉพาะตัวของพวกมูเซียล่าอย่างทางด้านของแซกนาบรีพวกนี้คล่องแคล่วแล้วก็ถือว่าสถานการณ์1ต่อ1มักจะทำได้ดีอยู่แล้วแต่ว่าเกมตรงกลางผมว่าพาฟโลวิชกับโกเลสกา ไม่ได้ดีกว่าอาร์เซนอลนะครับอย่าเรียกว่าไม่ดีกว่าเลยอาร์เซนอลกลางดูดีกว่าด้วยซ้ำไปดังนั้นผมเชื่อว่าเกมนี้ ครองบอลเนี่ยเป็นของอาร์เซนอลแน่ๆสิ่งที่ต้องระวังของบาเยิร์นอย่างเดียวก็คือว่าเกมฉาบฉวยนั่นแหละ จังหวะความสามารถเฉพาะตัวที่ถ้าอาร์เซนอลบุกเพลินๆบาเยิร์นจะมาเล่นเกมฉาบฉวยนั่นก็สิ่งที่เป็นสิ่งที่น่ากลัวของพวกเขาแต่ถ้ามองไปถึงเกมรับของบาเยิร์นมิวนิกอย่างที่บอกไปนะครับโอ้โหเอริกไดเออร์ ไม่ได้เป็นแนวรับที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วในตอนนี้ มาเจอกับทางด้านของเกมรุกของอาร์เซนอลที่มาทุกที่ทุกทางนะครับ โอเค ด้านข้างอาจจะไม่ง่ายหน่อยกับการที่บุคโยซาก้าไปเจอกับเดวิสที่ก็เร็วแล้วก็แข็งแรง ขณะที่โชโซคิมิชถ้าเจอกับกาเบรียลเชซุสหรือว่าจะเจอกับมาร์ติเนลลี่ก็ ดังนั้นก็ไม่ง่ายดังนั้นผมว่าเกมด้านข้างของอาร์เซนอล ไม่ใช่ว่าจะเล่นงานแบ็คของบาเยิร์นง่ายๆนะครับดังนั้นการขยับเข้ามาเล่นด้านในเยอะ ผู้เล่นอย่างมาร์ตินโอเดกาดผมว่ามีส่วนที่จะ เป็นจุดชี้ชะตาของอาร์เซนอลในเกมนี้นะครับผมว่าผู้เล่นแบบนี้พื้นที่ตรงนี้ของโอเดกาดเนี่ยถ้าอาร์เซนอลฉกฉวยโอกาสในการเข้ามาเล่นข้างในได้ เจาะตรงกลางเลย ผมว่านี่คือสิ่งสำคัญนะครับ เป็นสิ่งที่จะเป็นจุดชี้ชะตาในเกมนี้เลยก็ได้อาร์เซนอลจำเป็นต้อง คือจะบอกว่าจำเป็นไหมสำหรับผมใช้คำว่าอาร์เซนอลควรจะละกันครับ ควรจะทำให้ได้ดีเยอะในเกมแรก เพราะว่าอย่าลืมว่าตอนนี้อาร์เซนอลมีหลายอย่างที่ต้องคิดเหลือเกิน ไหนจะแชมเปี้ยนส์ลีกไหนจะพรีเมียร์ลีกแล้วก็พรีเมียร์ลีกเองก็ยังมีงานหนักๆรออยู่ ถ้าอาร์เซนอลชนะบาเยิร์นได้ในเกมแรกที่สถานการณ์ผมมองว่าดีกว่าอยู่แล้วเนี่ยสัก 2 ลูก 3 ลูกอ่ะถ้าเป็น 3-0 เนี่ยมันก็ทำให้ในเกมนัดที่ 2 ในการไปเล่นบ้านบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยอาร์เซนอลเล่นด้วย เกียร์ที่ลดลงมาได้ ไม่ต้องเต็มร้อยเรียกว่าไม่ต้องไม่ใช่อย่าเรียกว่าไม่เต็มร้อยเลยเรียกว่าเล่นแบบ save ตัวเองเล่นแบบ save แรงได้ แต่ถ้าเกมแรกอาร์เซนอลยังไม่ขาดเกม 2 มันก็ยังต้องเอาจริงเอาจังอยู่ มันก็อาจจะไปบั่นทอนทีมในเกมพรีเมียร์ลีกก็เป็นได้อันนั้นก็น่าสนใจครับเกมนี้ลุ้นแล้วก็ติดตามว่าอาร์เซนอลจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนแต่อย่างที่เรียนไป แม้ว่าช่วงหลังเจอบาเยิร์นในแชมเปี้ยนส์ลีกผลงานจะดูแย่ แต่นั่นเจอกันมา 6-7 ปีแล้วนะครับ ทีมก็ใหม่ ผู้เล่นก็ตัวใหม่นะผมมองว่าอาร์เซนอลที่มั่นใจกว่าดีกว่า ผมเชื่อว่าจะเอาชนะบาเยิร์นได้ในเกมที่จะได้เปรียบด้วยจะชนะ 2-3-0 ผมว่าเป็นไปได้เลยในเกมนี้นะครับ อย่าลืมครับ ขอบคุณกันด้วยกับทางด้านของเครื่องดื่มเกลือแร่ New Tower ขอบคุณกันกับบริษัท AI Striker ขอบคุณกันกับ Be Quiet ความเงียบที่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพแบรนด์คุณภาพจากเยอรมนี หาซื้อได้แล้วที่ร้านคอมพิวเตอร์ชั้นนำทั่วประเทศ วันนี้ผมลาไปแล้ว สวัสดีครับ